พูดว่าไงดีวะ
ทำไมวะ
โอ้ย
ทำไมวะ
ไม่คือคือตอนเนี้ยปอต้องเอาลำโพงไวเลสเข้าไปซ่อน
มีเชือกด้วยเชือกที่ไหน
ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย
กูว่าไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน record ไว้ป่ะเฮ้ยอย่าทำเลยพี่รู้สึกไม่ดีโดน record ไว้นะเออพี่ไม่รู้สึกไม่ดีอย่าทำเลย
ต้องสารภาพก่อนว่าปอไม่ตั้งใจเขาบังคับ
ไม่ตั้งใจเฮียอะไรใส่วิกเลยเลย
เชือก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 อะเชือกไอ้เปิดเสียงนี่
แล้วมีวิก
มีลำโพงบลูทูธ
ไอ้สัตว์มี Star
มีวิกผม มีเลือดปลอมไอ้อิ๋วโชว์เลือดปลอม
อ๋อนี่ไงเลือดปลอม
เออไปป้ายตรงนั้น
ลองป้ายลองป้ายลองป้ายยี่นี่ดูไหม
ไหนเราลองดิเอามึงอ่ะกูเขียนมือเลอะ
เยอะไป มันจงใจไป
เออจงใจ
มืดว่ะ มืดว่ะ
เลือดเหรอ
แม่ข้างนอกโคตรมืดเลยมันฟิล์มปะเนี่ย
เออดิ
โคตรมืด
จะไม่เห็นเลยดิ
ไม่เห็นเลยมืด
พี่โอ๊ตมันเป็นฟิล์มว่ะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยพอไหวถ้าอย่างเงี้ยพอไหว
ย้อยอยู่ตรง
แต่พอพอจิ้มปุ๊บ มันออกเป็นสีม่วง
อันนี้คงต้องคงคงต้องพึ่งเจ๊เอ้ยเออจุกี้เมื่อกี้ของใครวะ
ใช่ ในห้องน้ำ
น้องน้ำจะปอเข้าตลอดวันนี้จะปอท้องเสีย
ขี้
เออ
ไม่แค่แค่แค่ช่วยเขาไม่เข้าอ่ะ
ไม่ใช่ในห้องน้ำมันจะกลายแบบอ้าวเฮียใครเมนมา
เออเอ้ยแหม
เมนมาเฮียอะไรตรงหลอดไฟในสัตว์ เมนมันจะพุ่งสูง
แต่จริงๆวันนี้เจ๊ปอยังไม่ได้นอนดีนะเจ๊ปอแกท้องเสียทั้งวัน
ขี้แตก
เจ๊
อิ๋ว
อิ๋วต้องทำแผนแล้วอิ๋ว เวลาเรา
อีดอก
เอามาเอามาไอ้ไอ้ไอ้เอากุญแจให้กูก่อนเอากุญแจให้กูก่อน
มันไม่ได้ดิว่าจุดตกไม่ไม่ได้ไม่ได้
เซียนกูว่าห้อยๆ
ไอ้อาร์ตสภาพอันนี้กูเล่นได้แล้วนะชัวร์นะ เฮ้ย คือแค่แกล้งลองดูนะลองดูเฉยๆนะเดี๋ยวคุยคุยคุยได้แล้วสองอย่าง
ได้ยินไปแปดบ้านอ่ะ
ไม่ของไม่คนไม่คน
ไม่เกิดแต่เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย
กูว่าให้ไหม
โดดให้เดี๋ยวโดดให้
เสียงดังจุง
เพราะตอนนี้สองคนนั้นเขาเขาเป็นไงเขาหลับ
หลับปุ๋ยเลยหลับไง
อันนี้อันนี้อันนี้ห้องอะไรบี
บีห้า
เราจะเริ่มจากว่าไม่ให้เฮ้ยเราจะทำตาม step เดิมถูกปะ
ไม่
เสียงอะเข้าห้องน้ำเสียงเอาให้เสียงเสียงให้เสียงให้ซึ่งมันเนียนมาก
ไอ้เหี้ยไม่รู้ชั่วโมงนี้มันไม่ทันแล้วชั่วโมงนี้ไม่ทันแล้วเอางี้ โอเค
เอาเป็นว่า
เข้าใจแล้วกู
เอากล้องเข้าพอ
เรียบเรียงนะเรียบเรียงใหม่นะ
เพื่อทุกอย่างพร้อม
อ่า
ตบหน้าต่างปั้ง
อ่า
คนจะตื่นเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เราจะบอกให้สปายชี้นำไปที่หน้าต่างเพื่อดูภาพเลือดหลังจากทุกคนอยู่ในห้องไม่ได้จะออกมาแล้วเราก็สาวผมคือ
โอเค ไอ้สาวผมขึ้นนี่แหละกูยังยังปาไม่รู้ปาไม่ตรง
ไม่จะปา
ไปเซ็ตผมเรียบร้อยก่อน
จะพาผมขึ้นตามปั๊มเฮ้ยตกลงตกลงบีอะไรนะบี
เอ้ยเอ
ทิ้งกันเป็นร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้สองคนเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาผู้หญิงให้ค่อยให้สองคนสองเข้าไปก่อน กด GoPro รอไว้เลยครับ
สรุปกดจะเล่ามือเหรอวะ
ประมาณห้านาที
เสียงอะไรอะพี่มิน นี่เสียงอะไรอ่ะ นี่นี่ เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ได้ยินไหม ด่วนเลยพี่พี
ไม่นะมีอะไรมีอะไร concern บ้างตรงนู้น
เมื่อกี้เฮ้ยแต่เมื่อกี้มึงไม่เห็นใช่ไหมที่กูเล่าให้ฟังอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหม
พี่โบมาที่ห้องหน่อยค่ะพี่โบ เอาผู้ชายมาเยอะๆเลยค่ะ เอาพี่โบมาพี่โบคะเอาผู้ชายมาเยอะๆค่ะ ด่วนเลยค่ะพี่โบ
ต้องสำเร็จแน่ ผมส่วนตัวล้วนๆใช่ไหมพี่โบต้องโดน นี่คือการล้างแค้น
อะไรนะ